ตำนานปลัดขิกสองเกจิดัง หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ปลุกเสกเข้มขลัง พุทธคุณ เมตตามหานิยม กันสัตว์มีพิษ ปลัดขิกหรือขุนเพชร เป็นเครื่องรางของขลังที่โบราณอาจารย์นิยมจัดสร้างขึ้นมาจากไม้มงคล ไม้กัลปังหา เขาสัตว์ หรืองา ที่มีลักษณะรูปร่างแปลกตาไปจากวัตถุมงคลประเภทอื่น กล่าวคือ จะมีสันฐานเป็นรูปลิง หรืออวัยวะเพศชาย อย่างไรก็ตาม ถ้านึกถึงปลัดขิกของพระคณาจารย์รุ่นหลังๆ ทุกคนต้องพูดถึงเป็นเสียงเดียวกัน ถึงปลัดขิกของหลวงพ่อยิด วัดหนองจอก อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้วยเกียรติคุณด้านประสบการณ์นั้นเหลือขนานับ เครื่องรางของขลัง พุทธคุณอันเลื่องลือ ปลัดขิกที่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อยิด เป็นที่กล่าวขานตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จนถึงปัจจุบัน คือ 1. การค้าขายใช้เอาไปทิ่มกับของที่ขาย ไม่นานก็จะเห็นผล และจะค้าขายดีอย่างเทน้ำเทท่า โดยมีเรื่องเล่าว่า มีพ่อค้าคนจีนทำอัญมณีส่งต่างประเทศ เมื่อส่งของไปแล้ว ถูกส่งคืนกลับมา อ้างว่าของไม่มีคุณภาพ พ่อค้าท่านนี้กลุ้มใจมาก มีคนนำไปหาหลวงพ่อยิด ท่านจึงมอบปลัดขิก และบอกให้นำไปทิ่มที่ของ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ถูกส่งคืนกลับ แล้วส่งกลับไปอีกครั้ง ปรากฏว่าต่างประเทศชมว่าของชุดนี้ถูกใจมาก 2. เรื่องแมลงสัตว์กัดต่อย เช่นตะขาบ แตน ต่อ แมงป่อง เอาปลัดขิกไปวนบริเวณที่ถูกกัดต่อย จะหายเป็นปลิดทิ้ง รวมทั้งงูพิษจะอ้าปากไม่ขึ้น ถ้าเราเหยียบ หรือนอนทับงูจะตาย ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดที่ขึ้นชื่อคือปลัดขิก ที่ได้สร้างปาฏิหาริย์บินได้ เป็นที่นิยมกว้างขวางในหมู่ทหารและตำรวจ เพราะเชื่อกันว่า ใครมีปลัดขิกของหลวงพ่อยิดติดตัวแล้วจะดีเด่นในด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง อีกทั้งมีผู้ประสบเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งแคล้วคลาดและโชคลาภจากการบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อยิด ชื่อเสียงของหลวงพ่อจึงโด่งดังมากในยุคนั้น นอกจากปลัดขิกของหลวงพ่อ ได้เริ่มสร้างวัตถุมงคล แบบทดลองสร้างดูพุทธคุณ ตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์ยิด โดยสร้างเป็นตะกรุดเพียงไม่กี่ดอก และได้เริ่มสร้างวัตถุมงคลแบบจริงๆจังๆ ก็ตอนสร้างวัดหนองจอกนี่เอง ปัจจุบันค่านิยมปลัดขิกหลวงพ่อยิดนั้น เนื้องา แกะจานด้วยมือหลวงพ่อยิด หลักหมื่นต้นๆ เนื้อกะละปังหา หลักหมื่นต้นๆ เนื้อไม้มงคล หลักพัน ส่วนอีกหนึ่งตำนานปลัดขิก ต้องยกให้ปลัดขิกแห่งเมืองนนทบุรี ของหลวงพ่อกีวัดหูช้าง ส่วนใหญ่ผู้คนจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีว่า ท่านเป็นอดีตพระเกจิ ที่เชี่ยวชาญและเก่งกล้าทางด้านคาถาอาคม การรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ผีเข้า หรือถูกคุณไสยต่างๆ ชีวิตในวัยเยาว์หลวงพ่อกีให้ความสนใจและศึกษาตำราการทำน้ำมนต์รักษาโรคต่างๆ โดยได้ศึกษาวิชาการ การทำน้ำมนต์จากคุณปู่ของท่านเอง ในสมัยนั้น คุณปู่ของท่านเก่งทางด้านการทำน้ำมนต์รักษาโรคต่างๆ กล่าวได้ว่าใครมีโรคอะไรก็จะเดินทางมาหา เนื่องจากสมัยนั้น โรงพยาบาลต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนปัจจุบัน จนต่อมาชาวบ้านต่างๆ ก็ขนานนามท่านว่า หมอบุญเทวดา ครั้นต่อมาเมื่อมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ โยมบิดามารดาก็จัดการอุปสมบทให้ ณ พัทธสีมาวัดหูช้าง ตำบลคูเวียง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เมื่ออุปสมบทแล้วก็จำพรรษาอยู่วัดหูช้าง หลังจากนั้น2 พรรษาผ่านไป หลวงพ่อกีก็ได้ออกธุดงควัตรไปตามป่าเขาต่างๆ เพื่อแสวงหาความสงบวิเวก ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน บำเพ็ญภาวนา จนกระทั่งต่อมา ท่านก็ได้พบกับหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ เกจิอาจารย์ดัง เจ้าของปลัดขิกอันเลื่องชื่อ ที่เล่าขานกันว่า สามารถทวนน้ำได้ เมื่อท่านได้พบกับหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ ท่านก็ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับการสร้างปลัดขิกจากหลวงพ่ออี และยังได้เรียนกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอีกด้วย เนื่องจากท่านแวะมาพักที่วัดหูช้างเสมอๆ ด้วยบรรดาลูกหลานเหลนท่าน มาตั้งรกรากเรือนในย่านวัดหูช้างหลายสิบครอบครัว และยังได้ผงจากหลวงพ่อปานเกือบ1 ปี๊บ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ